ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ของเราด้วยนะคะ ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเชิญค่ะ สวัสดีทั้งสอง
ดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม
ท่าน เดี๋ยวเชิญเข้าสู่ที่นั่งก่อนได้เลยนะคะ นี่มาแบบสบายๆพอคุณอเล็กนั่งกลางก็คือใช่ไหม
ครับ นั่นแหละถูกตัวเปลืองค่าไฟเลย
24 ชั่วโมง
ขน ขนยาว
เออ
ขนยาวต้องอยู่
ก็เรียกว่ามาร่วมงานกับทาง LG ครับผมวันนี้เขามี line up ตัวเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่
อืม
ที่จะช่วยให้ชีวิตเราเนี่ย สะดวกสบายมากขึ้นทั้งนวัตกรรมที่เขาใส่เข้ามาแบบเต็มๆเลย แล้วก็มันทำให้แบบคนเล็กนั่งฟังอยู่ในงานเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย มันไปไกลขนาดนี้แล้วนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็ไงก็ลองดูครับ เดี๋ยวเขาจะมีตัวใหม่ ค่อยๆ ปล่อยออกมาครับสำหรับเครื่องปรับอากาศแล้วก็เครื่องฟอกอากาศด้วย
เห็นว่าเหมาะ
มันยกระดับ
มันเหมาะกับยุคนี้เลยช่วงนี้
เหมาะกับตอนนี้
มันยกระดับชีวิตได้
ที่แบบ PM กำลัง
อากาศช่วงนี้
ยังไงเลย
แรง
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ PM ทั้ง PM แล้วเดี๋ยวกำลังจะร้อนแล้วเขาบอกปีนี้มีเอลนิโญด้วย
เออ เออ
ใช่ไหมฮะ
You got my temperature
เออ เทคพี่ทาทามาอะไรอะ
ต่อเลย
นั่นแหละครับผม ก็ยังไงก็ใครที่กำลังหาเครื่องปรับอากาศแล้วกันนะครับ
จ้ะ
คือ ทั้งช่วยฟอกอากาศด้วย
อืม
ทำให้อากาศเราดีขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้ช่วยเราประหยัดค่าไฟด้วย
อืม เอออะไรอย่างเล็กตอนนี้แบบ PM หนักๆนี้มีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหมฮะ
เออไปวิ่งมาเมื่อเช้าเป็นไง
เออเพราะเรา
จริงๆจริงๆมันทำให้ออกกำลังกายกลางแจ้งได้น้อยลง คือตอนเนี้ย
อืม
ควรอย่างที่เขาเพิ่งประกาศให้ work from home อ่ะ
อืม
เออ
ไม่ทำไมไม่ work from home กัน
ก็นั่นน่ะสิเอาฝากถามให้หน่อยสิ
ถามเล็กก่อนถามเล็กก่อน
เขาอย่างที่เขาประกาศให้ work from home นี่ก็คือออกไปข้างนอก อย่างเมื่อเช้าเราวิ่งสวนมา
อืม
เออ
ยังดีที่มันเป็นสวนต้นไม้เยอะ
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็เรารู้ได้ถึงร่างกายแล้วมันแบบเราเหนื่อยเร็วกว่าปกติ
แต่ยังไม่ทำไม่หยุดวิ่งไปเลยอะไรช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ
อืม เออ
คนมันเยอะอะไร
เออ อันนี้ต้องแก้นิสัยอะเล็กเป็นคนชอบวิ่งชอบวิ่งกลางแจ้ง
อ่าอ่าชอบแบบมอง
อืม
ไม่ชอบวิ่งลู่ไม่ชอบวิ่งลู่อะไรแต่ว่าที่ส่งผลกับน้องโบอ่ะคือแบบ
บรรยากาศอะไรอย่างงี้เออ
ช่วงนี้สิวผื่นขึ้น
ผดเป็นผด
อ๋อมันแพ้คันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มี ใช่เหมือนแพ้ฝุ่นอะไรเงี้ย
เป็นคนแพ้
เออ
ดูแลยังไงคะ ซื้อแอร์ให้
เออ พาไปกินของอร่อยๆอะไร
อ่า
โอ้กินตลอดเลยอ่ะ
มีการหายใจไหมการหายใจระหว่างวิ่ง
เออเราลองดูไหม
เราทำก่อนสิ
เออลองกั้นหายใจดู
เราทำ เออเราทำก่อน
อ่าอ่ะถามถึงบรรยากาศวาเลนไทน์เมื่อคืนค่ะมันหวานแหววอะไรขนาดนั้นน่ะ
เออ
ก็ปกติเราก็
นี่แหละนี่แหละ
ปกติเหรอ
มันก็แค่เมื่อวานเราก็แค่ ว่างทั้งคู่ก็หาเวลาอยู่ด้วยกันเฉยๆครับ
ไม่ได้แบบว่านัดล็อกคิวอะไรอย่างงี้คือว่างพอดี
เออไม่ได้ล็อกคิวไว้
ล็อกว่างไว้รอรับงานแต่ยังไม่มี
อ่า
เออ
งาน
อ่า
ไม่มีงานพอไม่
อ๋อที่ประกาศครั้งที่แล้วว่าว่างอยู่
มีงานก็เลยไปกินข้าว
อ่า
เออก็คือร้านนี้เลยที่เราบอกเราจองไว้เพื่อที่จะพาน้องไปกิน
ใช่ครับก็ช่วยๆกันเลือกแหละก็ช่วยๆกันเลือก
เออ เออเป็นยังไงคะบรรยากาศการแบบ
โมโมเมนต์เป็นยังไงเอาอะไรมาแลกกันดอกไม้ช่อไหนของใครกรอบรูปนั้นของใคร
วาเลนไทน์ปีนี้ อืม
กรอบรูปเล็กให้น้อง
อ่าน้องให้ช่อดอกไม้
อ่า
น้องให้ช่อดอกไม้
อืม
ทำเองไหมกรอบรูป
คืออย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปว่าน้องอะชอบนั่งส่องดอกไม้เวลาเราซื้อช่อให้อะ
อืม
อ่า
รอบนี้ก็เลยอ่ะเอามาแปะเลยแล้วก็
แล้ว
ดูไปเลยนะ
ดอก
ให้ดูเลยอ๋อ
ทีละดอก
ดอก
เหรอเอามาแปะเป็นรูปเป็นรูปเนี่ยเหรอ
เป็นกรอบรูปไม่ได้
เป็นกรอบรูป
อ๋อ
ตามไอจีเล็กหรอ
ดอกไม้ อ่า อ่าแล้วแบบเราเลือกยังไงว่าแต่ละดอกแต่ละชนิดเอามาใส่ไว้ในนั้น
เออ
ก็ที่ร้านเลือก
เออ
อ๋อโอเค
นึกว่า request เองผมจะเอาดอกนั้นดอกนี้
อ่ะเรารู้ไหมว่าเออ
เออ
ดอกนี้
แต่ละดอกมีความหมายยังไง
มีความหมายอย่างเช่นดอกนี้มันมีความหมายยังไงอะไรเงี้ย
โอ้โหมันเป็นร้อยดอกเลย
อ๋
เออ
ใช่เอามาเรียงเรียงกันเป็นแบบดอกไม้แบบ
อ
feel เขาทำเป็นดอกไม้สดแล้วมาทำให้มัน แห้งทันทีแล้วก็
เออ
อ่า
มาแปะใส่กรอบรูปเป็นกรอบรูป
เป็นกรอบรูป
เออ
สวยๆมันก็ได้คือน้องชอบดอกไม้ใช่ไหม
เออ
เราก็เลยให้เป็นดอกไม้แบบนี้ไม่มีช่อ
เออ
เออ
เป็นดอกไม้กรอบรูปน้องก็ได้แบบได้ทั้งดอกไม้ด้วยแล้วได้เป็นของขวัญวาเลนไทน์ด้วย
แล้วโบไม่ถามเหรอแบบเฮ้ยทำไมถึงเป็นทำแบบนี้ให้หรือว่าอันนี้ดอกอะไรอะไรอย่างเงี้ยมีความสงสัยไหม
น้องก็ไม่ได้สงสัยน้องแต่น้องชอบมากนั่ง
อ่า
อืม
ดูทั้งวันก็คือ
ไม่ดูเราเลยเหรอ
อืม
ไม่ดูเราเลยนั่งดูแต่
น่าจะดูกรอบรูปน่าจะมองกรอบรูปมากกว่ามองหน้าเล็ก
แล้วก็ถามไหมว่านี่ดอกอะไรเขาถามไหมว่านี่ดอกอะไรดอกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจกว่า
เขารู้จักทุกอย่างเขารู้จักดอกไม้หมดแต่เล็กก็ไม่รู้
อ๋อจริงเหรอ เออ อ๋อ
เล็กไม่รู้ทั้งหมดแต่ว่าเล็กก็ดูว่ามันแบบดูสี
อ่า
อืม
อืม
เออ
เราเลยรู้ว่าน้องชอบโทนสีไหนอะไรเงี้ย
อืม
เออเออ
ก็มีคุยกับที่ร้านว่าแบบ เอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ร้านก็ส่งมาแล้วก็แก้ให้มันแบบ
อ่า
นาน
เป็น
เออ
ไหมนะทำสั่งไปนานไหมกว่าจะได้
อย่างที่นั่น เกือบเดือนนะ
อืมแสดงว่าเป็น
ใช้เวลานานเหมือนกัน
เป็นล่วงหน้า
ชิ้นเดียวในโลกเลยทำให้โบ
ชิ้นเดียวในโลกแน่นอน
เอ้
โอ้
ว้าย
ย
ยอ่ะแล้วที่เขาให้เรามันมีความหมายพิเศษไงไหมแบบเหมือนสีมันหายากเหมือนกันนะ
มายังไง
อืม
เออยังไงล่ะ
ไม่ได้เห็นค่ะ
เป็นดอกไม้
เออไม่ตามไอจี
ตามเดี๋ยวเออมันไม่มีเวลาดูเท่าไหร่
ดูก่อนจะได้ถามถูก
เออ
อะไร
อ่ะเลย
ก็ คือน้องก็จะชอบซื้อดอกไม้ให้เราแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
ปกติก็จะมีหลายๆสีหน่อยแต่มารอบนี้ก็เป็นแบบสีสด
ฮะ
อืม
ชมพูแดงมาเลย
อืม
โอ
เออ
แต่ว่ามันไฮไลท์มันอยู่ที่รูปสุดท้ายของน้องแหวน
้
แหวนคือ
ที่นิ้วกันนะใส่มานะคะยังไงคะ
เออเป็น
แหวนคู่หรือ
แหวน
แหวนคู่
แหวนแรกกันหรือยังไง
ใครซื้อใครซื้อ
หรือยังไง
พี่เล็ก
ให้ใคร
ซื้อกันเองครับ
ต่างคนต่างซื้อเหรอ
ต่างคนต่างซื้อ
ไม่ใช่หรอก
ใช่
อะไรอ่ะ
ต่างคนต่างซื้อให้หรือยังไง
ใช่เหรอ
ต่างคนต่างซื้อใส่กันเอง
จริงเหรอ
ใช่ยัง
ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ยัง
นัดหรอ
ว่าเล็กซื้อให้น้องน้องซื้อให้เล็ก
ใจเย็นๆก่อนยังไม่ถึงขั้นนั้นก็คือ
อ้าว
เออ
เออ
มันเป็นแหวนคู่แต่ไม่ได้แหวน
เป็น เราไปทำงานมา
เออ
อืม
มันเป็นส่วนหนึ่งของงานด้วยแต่ว่าก็
อืม
อ๋อ
แต่นานแล้วอันนี้
เออเออ
อ๋อแต่เพิ่งมาใส่เหรอ
อ๋อนัดกันใส่เมื่อวานเฉยๆอ๋อ
ใส่นานแล้วแต่ อาจจะเพิ่งเห็น
ไม่ได้สังเกต
เพิ่ง
กันอาจจะ
อ่
เห็น
เพิ่งเห็นกัน
คือได้มา
า
ใช่
พร้อมกันเลย
จ้ะ
คือก็ไปซื้อด้วยกันครับผมแต่ว่า
เออ
อืม
ก็คือซื้อน้องก็ซื้อของน้องเราก็ซื้อของเราแต่ว่าซื้ออันที่มันเหมือนกันเพราะชอบเหมือนกันด้วย
อ่า
มันมีเรื่องความ
แล้วเนาะ
คล้ายๆเหมือนกันเลย
เชื่อไหมว่าแบบว่าเออใส่เพื่อแบบ
ของเห็นของโบใส่นิ้วชี้ป่ะ
เป็นยังไงเป็นของแทนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเล็ก
ไม่เลยอันนี้คือเป็นความชอบด้วยแล้วมันก็แต่ว่ามันก็ใส่คู่กันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องใส่นิ้วชี้มั้ง
อ่า อืม
อืม
ใช่นิ้วชี้
อ่าอ่า
เล็กใส่นิ้วก้อย
อ่า
ทำไมถึงเป็นลาย
แต่ไม่ได้มีความหมายอะไรครับผมก็แค่
อ่า
ไม่ได้มีไม่ได้
มันสวยชอบชอบ
อ๋อ
อืม
ชอบชอบรุ่นนี้มาด้วยกันทั้งคู่แล้วใช่รุ่นเดียวกัน
คือชอบลายเหมือนกันชอบลายนี้เหมือนกัน
แต่เมื่อวานที่ใส่ไปคือตั้งใจนัดใส่กันไป
ของทิฟฟานี่
หรือบังเอิญ
มันเป็นแหวนติดนิ้วเป็นแหวน
อ๋อใส่อยู่
อ่า
ติดนิ้วน้องก็จะใส่ตลอดเลยก็ใส่
แล้ว
อ๋อเล็กอ๋อ
ตลอดอยู่แล้ว
หลายคนก็แซวว่าทำไมไม่นิ้วนางไปเลยใส่นิ้วนางสิ
เออ
ก็ถึงบอกว่าให้ใจเย็นๆ
เออ เออ
อ๋อ
ว่าเนี่ยซื้อใส่กันเองแล้วก็ชอบเหมือนกันเฉย
ถือเคสไม่ถือคู่เราไม่ได้ถือเคส
เออ อืม
ๆคอเคล็ดคู่เรา
เขาเคสอย่าง
จริงจริง
คอเคล็ด
เดียว
จริงๆเป็นกา
ตามวัย
รเหมือนแบบแอบลองถามไซส์ไป
เดี๋ยวเขาเรื่องรูปเลย
ล่วงหน้าหรือเปล่า
มีหมดแล้ว <laughs> มีหมดอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนั้นก่อน
มีครบทุกนิ้วเหรอ
เล็ก
ก่อนหน้านี้เหมือนรูปพรีเวดดิ้ง
อ่าลาดทาง
พรีเวดดิ้ง
เนาะ
รูปปรีวาเลนไทน์
พรีวาเลนไทน์เหมือนถ่ายพรีเว
ปีวาเลนไทน์ปี
แต่
เออยัง
วาเลนไทน์
ดดิ้ง
เขาก็แซวกันเหมือนพรี
ไงคะ
อืม
เออรูปเซตนั้นคือยังไงคะเล็ก
ก็น่ารักดีครับผมก็
อุ้ย
พี่ลูกนัทเจ้าของเบเนดิกนะเขาชวนน้องไปถ่ายเป็นคอนเทนต์วันลงวาเลนไทน์กันเฉย
อ๋อ
อ๋อ
มีความเซ็ก
สวยไหมฮะถือว่าแบบถูกใจเราช่วยออกแบบเองไหม
อืม
mood And tone
ถ้า
คือเล็กก็มีส่วนช่วยเล็กอยากได้แบบ mood ไม่ได้อยากได้แบบหวานแหววอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่มันมีไอ้มันแอบใส่ความเซ็กซี่ไปเยอะมากเลยนะ
เขาก็
เออยังไงล่ะน่ะ
เออ
ก็ไม่ได้ถึงคือเซ็กซี่ขนาดนั้นนะ
อื
อืม
มแต่ทุกคนเห็นแล้วแบบโอ้
อันนี้ดูแล้ว
ทุกคนแซวเหมือนภาพพรีเวดดิ้ง
โหจึ้งเหมือนกันนะ
เออใช่คนบอ
เออ
แต่เล็กเห็นคอมเมนต์ส่วนใหญ่แบบจะชวนแฟนไปถ่ายบ้างอะไรอย่าง
กว่า
เอ
งี้ในคอมเมนต์จะเป็นแบบ
ในเลน
อ
แต่คนก็บอกว่า
เออ
เออ
พรีเวดดิ้งนะก็เยอะนะ
อืม
อ่ะก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
เออ
เออ
ไม่ใช่
หรือว่าพีเวดดิ้งเรามันจะต้องแบบยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้
ยิ่งกว่านี้
ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
ยังเนาะ
แต่พี่บอยบอกเราจะไปก่อนแล้วนะ
ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
เออ
เห็นละ
เออ
เออเอาสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์
ยังไงล่ะ
ว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าเราจะไปก่อนยังไงเรายังไง
เรียกว่านางอะไร
อ่าเราเอาคืนเราคืนเราต้องเอาคืน
เฮ้ยเอาดี
ฮะ
แล้ว
ๆแต่เขาโบยให้ทุกคนเลยนะ
เรียกว่าพี่บอย
แต่
เออเออ
เขาบอกให้บอยก่อน
เขาบอกว่า
เออ
ให้เล็กก่อนให้เจม
ให้เล็กก่อนหมด
อะไร
ก่อน
เลย
ก่อน
ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้วพี่บอยเขาชอบโบยให้คนนู้นคนนี้อยู่แล้ว
ทั้งที่จริง
เออ
อ๋อ
แล้วคือ
เที่ยงที่จริง
ใครไปรู้
อ่าหรือว่าเราแอบหรือเรา
รู้อะไรมารู้อะไรมา
สำหรับเราล่ะเรา
ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ไม่รู้
หรือเราแอบรู้ว่าหรือเรารู้แอบรู้อะไรมาแล้ว
ไม่รู้ยังไม่รู้อะไรเลย
แล้วเราคิดว่าใครก่อนสำหรับเรา
เออเราคิดว่าในมุมของเรา
เลยคิดว่าพี่บอยก่อน
เออ
จริง
ทำไมคิดว่า
เพราะอะไรมันด้วยวัยเขาหรือว่าความพร้อมหรือไงเล็ก
ให้เกียรติอาวุโส
ก็เรียกว่า ด้วยหลายๆอย่างอ่ะด้วย
อืม
ไม่รู้ด้วยประสบการณ์ชีวิตของพี่บอยนะแล้ว
เออ
อ่าอ่า
ก็สิ่งต่างๆที่เรามองเขาเข้าไปเรารู้สึกว่าเออประเมินด้วยตัวเองว่าคู่นี้ไม่นานหรอกแต่เรา
เขาพร้อมมาก
เออ
ก็เคยถามแน่นอนว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็จะถามอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็แบบ
เออ เออ
เขาก็เอ้ย
เออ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 
อะไรอย่างงี้อยู่
ซึ่งมันมีกลิ่นกลิ่นใช่ไหมว่าแบบเออเหมือนเขาพร้อม
กลิ่นมันแม่งแม่ง
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จะโดนด่าจะโดนด่าไหม
เอาคืนอยากได้เอาคืน
นั่นแหละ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 
สรุปว่าคนที่เซอร์ไพรส์คือพี่เกด
เออ
คือพี่เกด เปิดตัวพร้อมลูก
ครอบครัวแต่งเลย
อ่ะทั้งคู่เรา
ลูกไข่ตุ๋นไงไข่ตุ๋น
ทั้งคู่เราคือ แต่คู่เรานี่คืออีกนานเลย
ก็ให้โอกาสใช่
เพราะน้องยังเด็กหรือยังไง
เรียกว่ามันเป็นเรื่อง น้องก็ยังทำงานเต็มที่อยู่
เออ
อืม
เล็กก็ยังทำงานเต็มที่อยู่แต่ว่าเราเองก็ไม่ได้คิดยังไม่ได้ เขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือเราเล็กจะให้สัมภาษณ์ตลอดอยู่แล้วว่าเล็กเป็นคนเวลาคบกับใครเล็กคิดถึงอนาคตอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่า มันก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้สำหรับเรา
อืมแล้วเล็กมี mood แบบ feel แบบเราอยากจะสร้างครอบครัวบ้างหรือยังในความคิด
อยากสิอยากเล็กเคยหมายถึงว่าเล็ก เนี่ยเดี๋ยวไปเขียนพาดข่าวกัน
เออ
อยากมีครอบครัวแล้ว
มั่วซั่วอีก
เอออยาก
เออ
ไม่ใช่
อย่ามารู้ทัน
คือเล็กเป็นคนที่อยาก เป็นคนที่อยากมีลูกอยากมีครอบครัวอยู่แล้ว
มีครอบครัวอยู่แล้ว
เออ
อืมแต่ก็ต้องรอเวลา
แล้วมันสักวัยเท่าไหร่อ่ะเล็กเพราะว่ามันถ้าสำหรับวัยเรา gen เรามันก็เริ่มได้แล้วนะ
ได้แล้วเอามัน ได้ละ
เรียกว่าก็มีชอบมีคนบอกว่าให้แต่งได้แล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
มีลูกจะได้ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกับลูกไม่ทันเดี๋ยวแบบ
เออ
อ่า
เออ
เดี๋ยวลูกกว่าลูกจะโตเราแก่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
ก็ต้องดูแลตัวเองครับดูแลสุขภาพออกกำลังกายให้มันแข็งแรงแล้วได้
เออ ไม่แต่เล็กมีความ
ต่อให้เราแต่งงานช้ามีลูกช้าเรายังแข็งแรงเล่นกับลูกได้
ได้อยู่เออ
แต่เล็กเล็กเล็กวางเกณฑ์ตัวเองไว้ไหมว่าสักประมาณเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
ไม่เกินเท่าไหร่
ถึงจะ
เมื่อก่อนเคยคิดนะ
ไม่เกินเท่าไหร่
เออ
ถ้าไปย้อนดูสัมภาษณ์เก่าๆเคยบอกว่า 35 36 37
เออ 36
เออ
อะไรเงี้ย
เออ
อุ้ยปีนี้เราเกิน
ตอน
แต่พอตอนนี้ยังสิ
แล้วเนอะ เอายัง
ปาโดน
เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบ
<laughs> เกือบแล้วเกือบหลุดแล้ว
ตอนนี้พอเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่ามันมีหลายปัจจัยมากกว่านั้นแล้วเราก็รู้สึกว่ามัน
อืมอืมอืม
ทุกวันเนี่ยเล็กรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันเริ่มควบคุมได้มากกว่าเมื่อก่อนมากขึ้นน่ะ
เออ
ทั้งในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆหรือว่าเรื่องของ
นวัตกรรมทางการแพทย์
สุขภาพ
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยเราทำอะไรได้เราสามารถ เราต้องตั้งใจทำงาน
อ่า
อ่า
เพื่อ
เพื่อ
มีเงิน
เก็บเงิน เออมีเงินทำได้หมด
ใช่อันนี้ก่อนอันนี้สำคัญมาก
เออ
เออ
ในโลกยุคปัจจุบันสำหรับเล็ก
เออ
แล้วกับฝั่งโบเราต้องมีการคุยบ้างแหละเราคบกันมีการคุยไปในทิศทางเดียวกันไหมว่าอยากจะสร้างครอบครัวเหมือนกันอยากจะมีลูกอยากจะอะไรเงี้ย
เรียกว่าคนคบกัน ในอายุเท่านี้มันต้องมีคุยกัน
อืม
อืม
ทุกคนทุกคู่ก็ต้องมีคุยกันบ้างอยู่แล้วเราก็มี
เออ
เหมือนทุกๆคู่ครับก็มีคุยกันบ้าง
เออ
อืม
ก็คือเห็นตรงกันแต่แค่ยังไม่ใช่ตอนเร็วๆนี้
ใช่ยังไม่เร็วๆนี้หรอกน้องเพิ่งเท่าไหร่เอง
เอออ่ะแล้วความพร้อมของเรามีไหมฮะเล็ก
น้องเพิ่งเท่าไหร่
ความพร้อม
ดูคำถามเขาดิ
ทำไม
เออ
ความพร้อมของเรามีไหมคะเล็ก
อ่ะ
เออเออ
เออความพร้อมของคุณอเล็กไงฮะมีไหมฮะ
หมายถึงในส่วนตัวใช่ไหม
ส่วนตัว
ในส่วนตัวเอง
ส่วนตัวเราเอง
ว่าเออแบบ
อืม
ส่วนตัวเราเอง
ทุกอย่างรอบตัวความรับผิดชอบอะไรเราโอเคแล้วลงตัวแล้วอะไรเงี้ย
อันแน่นอนเราเก็บสะสมประสบการณ์
เออ
อืมประสบการณ์เลยเหรอ
หน้าที่การงาน
เออ
หมายถึงประสบการณ์ชีวิต
เออ อ่าโอเค
เออ
อะไรเงี้ยเรียกว่ามันเราก็ถึงจุดที่มันพร้อมแหละ
เออ
แต่ว่าการแต่งงานหรือว่าเรื่องความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว
เออ
เออ
เราก็ต้อง
อ่า
ใช่
ดูอะไรหลายๆอย่างดูปัจจัยหลายๆอย่างภายนอก
ปัจจัยเยอะ อืม อืม
มันไม่มีจริงหรอกครับการที่เรียกว่า
คบกันสองคน
เรื่องของสองคน
คบกันสองคน
รอบคนจริง
อ่า
โอเคค่ะ
ไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่า
ครอบครัวเออ
รอบๆมีปัญหาไม่ใช่เนี่ย
อ่าไม่ใช่
เออแต่มันต้องมีองค์ประกอบรายล้อม
อ่าไม่รู้ออนยังหลายด้าน
นี่ต้องบล็อกทุกทาง
เออ
เล็กเล็ก
ไม่มีใครคิด
เลยนะ
ไม่มีใครคิดเลยเธอคิดค่ะเธอ
เลยบล็อกเก่งมาก
พี่เล็กคิดอยู่คน
คิดค่
เออ
เดียวค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านดรา
ะ
เออ
ม่า
อ่า
อ่ะก็รอไปก่อนคือให้รุ่นพี่เขาไปก่อนเลย
เอาอย่างนี้เลย
อ่า
ถูกไหม
อ่าเชิญเขาก่อน
กัด
เชิญ
เออ
หัวขาว
พี่บอย
เราไม่รีบเราไม่รีบแต่ว่าเรา
มากเลย
อ่า
ก็ยังอยู่แบบนี้เราก็
ฉลาดเกินไปแล้วเล็ก
happy แบบนี้ของเราไปเรื่อย
โอเคขอบคุณ
เออ
อ่าโอเคขอบคุณ
ค่ะ
โอเ
ค่
ๆขอบคุณคร
คขอบคุณค่
ะ
ับ
ะ
เออ
แล้วก็ตอบว่าอะไรอ่ะ
เออถามที่เล็ก
ถามขนาดนั้น
ถ้าเล็กกันเลย
ขู่ทุกคน
เออ